ณ หมู่บ้านเล็กๆ บนยอดเขาสูงใกล้กับขอบฟ้า มีเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งชื่อลูมิน่า ทุกคืนลูมิน่าจะนั่งริมหน้าต่าง เงยมองท้องฟ้าและจินตนาการถึงดินแดนแห่งแสงสีรุ้ง สถานที่ที่คุณยายเล่าว่าความหวังสามารถเติบโตเป็นแสงจริงๆ จนกระทั่งคืนหนึ่ง เมฆหมอกหนาทึบปกคลุมหมู่บ้าน ดวงดาวหายไป และท้องฟ้ามืดมนเหมือนไม่มีวันสว่างอีก แต่ลูมิน่าไม่ยอมแพ้ เธอตัดสินใจออกเดินทางตามหาดินแดนแห่งแสงสีรุ้งด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง เธอเดินข้ามทุ่งหิมะสีขาว ข้ามแม่น้ำแห่งเสียงสะท้อน ปีนภูเขาแก้วที่แวววาวระยิบระยับ ระหว่างทางลูมิน่าได้ช่วยแมวตัวน้อยที่หลงทาง แบ่งขนมปังกับกระต่ายป่าหิวโหย และร้องเพลงกล่อมนกน้อยที่บาดเจ็บ ในที่สุด เธอก็พบกับประตูยักษ์ย้ายสีรุ้ง ประตูถามด้วยเสียงอ่อนโยน เจ้ามีแสงสว่างในใจหรือไม่ ลูมิน่าตอบด้วยเสียงสดใส ฉันไม่แน่ใจ แต่ฉันมีความหวังและอยากแบ่งมันให้ทุกคนค่ะ น้ำเสียงอบอุ่นที่สุด ทันใดนั้นเอง หัวใจของลูมิน่าเปล่งแสงออกมาเป็นแสงสีรุ้งสวยงาม แสงนั้นลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ขับไล่เมฆหมอกมืดมิดออกไปหมด สรุปเรื่องด้วยน้ำเสียงเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เมื่อเธอกลับถึงบ้านหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านก็สว่างไสวอีกครั้ง และตั้งแต่นั้นมา ดวงดาวน้อยๆ ก็ไม่เคยหายไปอีกเลย แม้ตัวเราจะเล็ก แต่แสงแห่งความหวังในหัวใจ สามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบได้จริงๆ